ผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะอีกหนึ่งสถานที่ที่เขาพูดถึงกันเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์นะคนทางภาคอีสานรู้ดี คนที่ใกล้เคียงจังหวัดบุรีรัมย์รู้ดี เกี่ยวกับการสาบทสาบานนั่นเอง ที่นี่ก็คือวัดหงส์นะที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง แล้วก็พระเจ้าใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คนแถวนี้พูดถึงคนกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการสาบทสาบานถ้าใครจะสาบาน ดูคลิปนี้ให้ดี พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ครับวันนี้เป็นวัดที่มีหลายคนมาสาบานกัน
ใช่
สาบานนี่ถึงขั้นแบบเอาเป็นเอาตายกันเลยนะ
ครับ
อันนี้มันเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ผมเกิดมาเนี่ยมันก็ได้ยินเลยคำว่าสาบานต่อหน้าองค์พระเจ้าใหญ่เนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาก็พูดกันมาถ้าผิดคำสาบานก็ตามนั้นแหละครับตามที่ได้กล่าวสาบานต่อหน้าองค์พระเจ้าใหญ่มีอันเป็นไปต่างๆนานา
ครับ วิธีการในการมาสาบานคือต้องทำยังไงครับอาจารย์
คนที่จะมาสาบานนี่ก็ต้องทำใจล่ะตกลงใจกันมาแล้วล่ะ
อ่าฮะ ต้องมั่นใจแล้วแหละจะมาเล่นๆไม่ได้นะ
มั่นใจมาแล้ว มาเล่นไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ขึ้นมาก็มัคคทายกพาทำพิธี
คือตอนแรกพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องไปหามัคทายกก่อน
ใช่
แล้วเหมือนต้องเขียนอะไรในสมุดคืออะไรครับ
ครับ เขียนเป็นหลักฐานว่าได้มาเวลาปฏิบัติไม่ได้จะมาถอนคำสาบานก็ลืมตัวเองว่าได้เขียนไว้แล้วว่ากี่ปีกี่ปี
ฮะ อ่าฮะ
สมมติว่าจะเลิกเหล้า3 ปีแต่จำไม่ได้ก็มาเปิดดูนี่ตัวเนี้ย
อ๋อกันลืมเหรอฮะ
กันลืมครับ
เดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูหน่อยผมจะไม่อ่านชื่อแล้วกันนะอันนี้จะมาสาบานเรื่องเหล้าเบียร์อบายมุขต่างๆตลอดไปจนกว่าจะสิ้นอายุไขเหรอฮะ
อายุไข
เนี่ยส่วนใหญ่จะมาเลิกเหล้าเลิกเบียร์นะ
ครับ
แล้วก็เลิกยาแล้วก็รวมไปถึงไม่คุยกับผู้ชายคนไหนในทางชู้สาว
อ่า อ่า
และจะไม่นอนกับใครนอกจากพ่อของลูก
อ่า
ชื่อในนี้ในนี้
อ่า
ถ้าไม่มีพ่อของลูกมาด้วยถอนคำสาบานไม่ได้
ไม่ได้
อ๋ออันนี้เขียนกันเอาไว้
ครับ
ว่าถ้าสมมุติถ้าคุยตกลงกันว่าจะหย่ากัน
ใช่
ก็ให้พาฝ่ายชายเนี่ยมาถอนคำสาบานด้วยกันอ๋ออย่างนี้ได้
ใช่แต่มาคนเดียวไม่ได้
มาคนเดียวไม่ได้
อ่าครับ
อันนี้ดีเลิกการพนันทุกชนิดครับโหเยอะมากอ่ะ
อ่า อืม
เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับเรื่องของชู้สาว
ครับ
นั่นแสดงว่าในการมาเนี่ยคือต้องมาเขียนก่อนเพื่อที่จะกันตัวเองลืม
ครับ ครับ
ผู้ชมผมจะบอกว่าเนี่ยสมุดมีเป็นหูเยอะมากพอเขียนเสร็จปุ๊บมัคทายกก็จะพามาที่
ครับ ตรงนี้
ข้างหน้าพระเจ้าใหญ่
มคทายกก็จะพาว่าคำสาบานตามที่เขียนไว้ องค์พระเจ้าใหญ่ที่ศักดิ์ศรี ข้าพเจ้า ได้มาให้คำสัตย์ปฏิญาณตน ต่อหน้าองค์พระเจ้าใหญ่ ขอดื่มน้ำสาบานถ้าหากข้าพเจ้า ผิดคำสาบานขอให้องค์พระเจ้าใหญ่ ลงโทษลงทัณฑ์ ให้เป็นไปต่างๆนานา ร้อยแปดพันตลอดไปเถิด